สวัสดีครับ สเปคของพี่คืออะไรเหรอครับ แบบน้องก็ได้นะ ฮะ แพ้พันได้ก็พอ แบบแบบนี้คุกคามทางเพศนะครับ ข้าไม่กลัวหรอก อย่าบอกนะว่าพี่คือคำสาปที่เกิดจากความแค้นของปลาเจ้าถิ่นที่โดนแย่งที่อยู่ ปลาหมอคางดำ เปิดข้าแพ้พันธุ์ซะดี ไม่ยอมหรอก งั้นเจอนี่ กลางอาณาเขต เกี่ยวคลื่นแห่งน้ำจิ้มซีฟู้ด ดี แต่แค่น้ำจิ้มซีฟู้ดกำจัดข้าไม่ได้หรอก กลางอาณาเขต ผู้ใดที่อยู่ในอาณาเขตก็จะโดนข้าแพ้พัน มหาทวีป ของทมิฬ เออ กูไปละ เจ้าหนีไปไหนไม่รอดหรอก เจ้าหนีไปไหนไม่รอดหรอกเจ้าหนีไปไหนไม่รอดหรอก ไม่หนีแล้ว เพราะที่เซเว่นทุกสาขา มี จี บี วิตามินเจลลี่ ที่เขาไป collab กับจูจูสึไคเซ็นพร้อมลายหน้าซองสุดเท่ทั้ง เจ็ด แบบ ต้องรีบสะสมก่อนเป็นของ rare
You are my special.